ไหนว่าเธอจะรักกันทุกวันไหนล่ะเธอที่ฝันไว้ด้วยกันไหนบอกเธอจะมีแค่เพียงฉันไหนไหนไหนคำไหน
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว TrueID Music นะครับ พวกเรา The Parkinson พี่ตานี่เขาก็มี 2 อย่างนี้แต่ว่าเป็นขั้นกว่านี่แหละเหมาะสมมากๆ วันนี้ก็จะมีพี่ตามาคอยแบบเสริมทัพให้ ทั้งเรื่องเล่น และเรื่องหลังเล่น
อ่ะเป็นชีวิตพี่โตต่อเลยครับ
มันเหมือนมันจะหวานแต่จริงๆในนั้นมันซ่อนความขมขื่นอะไรไว้เยอะอะ
เหมือนเราไปชอบพวกฟังก์พวกโซลพวกดิสโก้เนี่ยเราก็เหมือนแบบจะ anti แจ๊สนิดๆ
ผมคิดว่าเราเจอเรื่องแบบเนี้ยตลอดแบบคำว่าไหนวะ
ไหนว่าเธอจะรักกันทุกวันไหนล่ะเธอที่ฝันไว้ด้วยกันไหนบอกเธอจะมีแค่เพียงฉันไหนไหนไหนคำไหนที่พูดมาคำที่เธอหลอกกันอยู่ร่ำไป
ผมรู้สึกว่าจริง ๆ ตอนนี้วง complete แหละ <laughs> เรามีเขาอยู่ในวงแล้ว
อ๋อ คุณอยากร่วมงานกับ Stevie Wonder
เธอได้ เลย